ครับ เมื่อเราประกอบแบต เสร็จแล้วนะครับ เสียบสายเข้ากับซ็อกเก็ตทุกจุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพามานะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอาไว้คุมแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ ผ่านทางมือถือ นะครับ ถ้าใครใช้ iPhone ก็เข้าที่ App Store นะครับ ถ้าใครใช้ Android ก็เข้าที่ Play Store ได้เลยนะครับ นี่ครับ ไปที่ App Store นะครับ พิมพ์คำว่า JK BMS JK นะครับ เลือกไปเลย จะเห็น ขึ้นมาเลยหน้าแรกนะครับ สัญลักษณ์ใกล้ๆคล้ายๆก้อนเมฆครับ ให้ดาวน์โหลดเลย ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันนี้ มาใช้งานนะครับ เมื่อโหลดได้แล้วนะครับ ก็กดเปิด ปึ้งนะครับ ตอบตกลง แล้วก็เครื่องก็สแกนนะครับ จะสแกนหา BMS สแกนนะครับ เมื่อเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ กดไปเลยนะครับปึ้งนะครับ ก็จะเปิดมาอีกหน้าหนึ่ง นะครับ จะแสดง โวลต์กับแอมป์นะครับ 54.86 แล้วครับ แล้วก็จะสังเกตดูนะครับ ตรงที่เป็นสีเหลืองกระพริบนะครับ Click to view all alarm อันนี้หมายถึงว่า เครื่องยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ทีนี้ให้มาดูหน้า 2 นะครับ หน้า 2 หน้า 2 ให้ เราทำการ ตั้งนะครับ ให้ทำการตั้งเซลล์แล้วก็ ความจุของแบตเตอรี่นะครับ คือตอนนี้ความจุแบตเตอรี่ยังไม่ตรงนะครับ ให้เรากดตรงกุญแจแล้วใส่รหัสนะครับ1ถึง6 1 2 3 4 5 6 นะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้ ก็จะขึ้นหน้าเต็มมาให้แบบนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นให้เลือก แบตเตอรี่นะครับ จะมี Lion ก็คือ NMC นะครับ แล้วก็ LiPo นะครับ แล้วก็ LTO นะครับ ทีนี้มาดู ตรง เซลล์เขาเนี่ยครับ ให้ใส่ เซลล์ของแบตเตอรี่ของเราในกล่องนี้นะครับ ในที่นี้ ผมมี 14 เซลล์นะครับ แบตเตอรี่ก็ 234 แอมป์นะโอเคนะกดโอเคเลยนะครับ คราวนี้เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปปกติโปรแกรมก็จะตั้งค่าไว้ใกล้เคียงแล้วนะครับทีนี้เราจะต้องมาเซตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง continue charge current เนี่ยครับกระแสชาร์จของแบตเตอรี่นะครับ ให้เรา ตั้งกระแสการชาร์จที่ ประมาณ 50% ของความจุของแบตหรือไม่ก็ตั้ง 30% นะครับ ตอนนี้แบตผม234 แอมป์นะครับ ผมต้องการ จะตั้งไว้ที่ประมาณสัก กระแสชาร์จนะครับ ประมาณ 70 แอมป์นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วเครื่องก็จะจำนะครับ ส่วนนอกนั้น แทบจะไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ คือกระแสชาร์จเนี่ยก็คือตั้งสูงสุดอยู่แล้วนะครับ Continue discharge current เนี่ยคือ 150 นะครับ เนี่ยครับ discharge เขาตั้งมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้ไม่ต้องตั้งนะครับ ตั้งค่า เลือกแบตแล้วก็ ตั้งเซลล์แล้วตั้งความจุแบตแล้วก็ตั้งแอมป์ชาร์จ ประมาณนี้นะครับ BMS ของ JK นะครับ ทีนี้มาดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วเราก็เข้าไปดูหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็คือ ก็จะเห็นคำว่านะครับ modify PWD in time อันนี้หมายถึงว่า แบตเตอรี่เราพร้อมใช้งานนะครับ หน้าแรกหน้า 2 หน้า 2 เราตั้งแล้วนะครับ 14 เซลล์ ความจุ 234 แอมป์นะครับ มาดูหน้า 3 นะครับ หน้า 3 นะครับ แนะนำเพื่อนๆ เปิดนะครับ เปิดชาร์จนะครับ สังเกตดูหน้าแรกนะครับ ข้างบนมันจะเป็น charge off discharge off balance on นะครับ แล้วก็เราเลื่อนมานะครับ มาดูใหม่นะครับ หน้าแรกจะเป็น dis ข้างบนสุดเลย charge off discharge off balance on นะครับ ทีนี้ให้เราไปหน้า 3 เลยนะครับของ control หน้า 3 นะครับ หน้านี้ ให้เรากดชาร์จเปิดนะ กดเปิดเลยนะครับ แล้วก็ discharge เปิดนะครับ balance เปิดไว้แล้วนะครับ emergency นะครับ ไม่ต้องเปิด emergency หมายถึงว่า เป็นปุ่มฉุกเฉินนะครับ เวลาถ้าจำเป็นต้องเปิด อย่าลืมปิดนะครับ ปุ่มนี้ถ้าเปิด ระบบป้องกันใน BMS จะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้นะครับ ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าจำเป็นต้องเปิด ก็เปิดเสร็จแล้วพอเครื่องติดก็พอเครื่องทำงานก็ให้ปิดเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ อย่าลืมปิดเวลาใช้นะครับ ตอนนี้มาดูสถานะเครื่องนะครับ โดยรวมนะครับ มาดูนะ Charge on discharge on balance on สถานะแบบนี้ก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เอาใหม่นะครับ ทวนใหม่นะครับ คือพอเปิดหน้าเข้ามาแล้วนะครับ หน้าแรกนะครับ ถ้าเราตั้งค่ายังไม่ตรง เครื่องจะยังเปิดไม่เปิดทำงานนะครับ มาดูหน้า2นะครับ พอกด มากดตรงลูกกุญแจใส่รหัส1ถึง6เสร็จแล้ว ก็เข้ามาตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงบรรทัดแรกที่เป็น 14นี่คือหมายถึงว่าเซลล์ในกล่องเราเนี่ยใช้ 14 เซลล์ ถ้าเป็น 96 เราจะเขียนตรงนี้เป็น 28 นะครับ นี่หมายถึง 48 โวลต์ นะครับ ตั้ง 14 แล้วก็ battery capacity นะครับ ก็มันเป็นความจุของแบตเรานะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงที่ continue charge current เนี่ยครับ ให้ตั้งประมาณ 30-50% ของความจุแบตนะครับ ครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วก็มาดูหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้ายเนี่ยครับ ให้เปิดไว้ ชาร์จเปิด discharge เปิด แล้วก็ balance เปิดนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้แบตสามารถใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับการตั้งค่า BMS JK รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนลึกๆลึกๆเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับ แค่นี้ก็สามารถ แบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ